สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับ Ingboon เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำช่วงใหม่นะคะ ช่วงซื้อมาทำไม จากเราได้แรงบันดาลใจมาจาก พี่ซอฟนะคะซอฟปอม Channel นะคะ ก็ Ingboon กำลังติดตามอยู่นะคะ คือชอบมากๆเลยผลงานที่เขาคือ มีความล่าสนุกสนานนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามช่องซอฟปอมด้วยนะคะ โอเคกลับเข้าเรื่องค่ะ นี่นะคะแล้วก็เข้าสู่ช่วงซื้อมาทำไมนะคะเราก็จะมีกล่องไว้หนึ่งนะคะ แล้วก็มีขนมค่ะทุกคนนมเยอะมากนมเยอะมากนะคะ จะบอกให้ ทีมงานแล้วก็สั่งสรรค์มานะคะ ไปดูที่ขนมชิ้นแรกกันนะคะ นี่นะคะก็ได้กล่องแรกมาแล้วนะคะ มาเปิดกันนะมันคืออะไรทีมงานเราจะสรรหาอะไรให้เราบ้างนะคะ ไปดูกัน โอเค แชนเจเรน มันนะคะคือลูกอมอันนี้นะเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ เป็นลูกอมแบบนี้นะ มันเป็นลูกอม รสมิ้นท์แล้วก็มีช็อกโกแลตข้างในนะจะอร่อยไหมทุกคน ก็จะมาลองดูกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็เปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มสัตว์กินสักอันหนึ่งแล้วกันนะคะ ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจของเขาแล้วก็ข้างหลัง มีคำนะคะนี่ นะ จากการวิจัย ผมว่า วันที่คนออกกำลังกายมากที่สุดคือวันพรุ่งนี้ <laughs> ตลกอะทุกคนเหมือนแบบ ผัดวันประกันพรุ่งอะก็คือเหมือนคนอ้วนๆก็ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนแล้วก็จะมาลองกินกันนะคะ ก็เอา ไปก่อนแล้วก็ เปิด มันเป็นลูกอมสีขาวๆนะคะแบบนี้นะ ก็จะมีลายด้วยเห็นไหมคน ตอนนี้หอมมิ้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองกินกันนะคะ อร่อย กัดแล้วนะคะ เอ้ยมีช็อกโกแลต เห็นไหมคะทุกคน มือแบบ มันก็พอล่าอยู่นะคะแต่เราส่วนตัวคือไม่ชอบนะคะ เพราะว่า ผมไม่ค่อยชอบมิ้นท์แล้วก็ช็อกโกแลตรวมกันมันก็ ไม่อร่อยนะคะแบบว่า คนอื่นเขาอาจจะชอบหรือยังไงก็ ลองไปกินกันดูนะคะก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวไปขนม
ขนมชิ้นที่สอง
ชิ้นต่อไปกัน นะคะมา ลุ้นกันว่ามันคืออะไร น่าจะ ลูกอมอีกแล้วนะคะดู แต่นี้มันเป็นลูกอมหัวสีทุกคน ลูกอม เป็นสีนะคะ ในนี้มันจะอาจจะไม่ชัดนะคะเพราะว่ากลับด้านกันนะคะมันกลับด้านนะ แล้วก็เป็นหน้าคุณเป็นสีแบบเปรี้ยวๆนะคะแล้วก็เขาเขียนว่าเปรี้ยวสปูสปีดไอเปรี้ยวสปูสปาร์ตเนี่ยนะคะตรงนี้ มาเดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน นี่ก็มีกำนะอีกแล้วนะคะเขาบอกว่า แกะลองลูกอมดูครูบอกมา อันนี้ใช้เป็นกรรไกรดีกว่านะคะเพราะว่าเสียดายซองคือน่ารักมากนะคะ มีครูเป็นสีอยู่ด้วยนะคะ ใครเคยดูละครเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ โอเคค่ะมา เรามันจะมีสองรสนะคะมันจะมีรสเปรี้ยวแล้วก็ อีกรสหนึ่งเป็นรสเผ็ดนะคะ แต่เรากินเผ็ดไม่เก่งค่ะทุกคน เราก็ต้อง เอารสเปรี้ยวไปก่อนนะคะแล้วก็ชอบเปรี้ยวด้วยนะมาสุ่มกันว่าจะได้อะไรคะครูภาษี ให้ไหมคะ ดูหน้าดิดูหน้าครูภาษี <laughs> โอเคค่ะบอกว่า ไม่เห็นมีเลยนะ จะอาจจะอยู่ข้างในนะคะ จะใช้กรรไกรตัดเผื่ออยู่ข้างใน อึ๊บ ก็เอาน้องตะละอมออกมาอึ๊บเอาไม่ออก แบบนึงนะคะ เปรี้ยวสปรูสปราด นี่นะคะแกะออกมา มันค่อนข้างจะแกะยากนิดนึงนะคะก็ขออภัยด้วย เอาเราตัดขาดอะทุกคน เขาเขียนว่าอะไรนะการ เบื้องต้นไม่มีไข้ แต่อาการทั่วไปไม่มีแฟน <laughs> ทุกคนมันจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะตลกมากเลยนะคะ เป็นเม็ดแบบนี้นะคะคล้ายๆลูกัสเลยแต่มีใจกว่านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปลองกินกันน้ำ เอา เหนียวมากทุกคน มันเปรี้ยวเริ่มมาแล้วค่ะ มันเปรี้ยวแบบเผ็ดๆอะทุกคน แต่อร่อยดีค่ะ ไปขนมชิ้นต่อไปกันนะคะ อันนี้ให้9 เต็ม 10ก็แล้วกันนะคะ เพราะแบบ เราสั่งรสเปรี้ยวไม่ได้สั่งรสเผ็ดนะคะอะไรประมาณนี้นะแต่มันก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ก็ให้9 เต็ม 10นะคะ ไปดูขนมชิ้นต่อไปกัน
ดูขนมชิ้นต่อไปกันนะ
โอเคไปดูกันเลยนะคะ มาเปิดกันแจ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 น เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่คืออะไรคะทุกคน มันเป็นเหมือน ลูกอมตัวต่อมีกลิ่นผลไม้รวมนะคะ อันนี้นะน่ารักอ่ะ ไม่รอช้าเลยค่ะ แกะเลยนะคะ มันจะมีรอยฉีกอยู่แล้วก็แกะเทนะทุกคน เฮ้ย น่ารักมาก นี่นะคะมันเป็นตัวต่อแล้วตอนนี้กลิ่นผลไม้รวมคือแรงมาก แต่บางอันนะคะด้วยความที่เราเทใช่ไหมทุกคน บางอันมันก็จะหักนะคะ หักเพราะว่าเราเทไงทุกคนแต่ถ้าค่อยๆเอาออกมามันก็ไม่น่าจะหักนะคะ แล้วมันที่สำคัญนะคะ เขาบอกว่าต่อได้จริงด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันลองมาต่อกันนะคะ เฮ้ยต่อได้จริงค่ะทุกคน ต่อได้จริงนะ นี่นะ เดี๋ยวเราต่อให้ดู นี่ค่ะทุกคนมันชอบหลุดนะคะ เพราะว่ามันเป็นขนมไงทุกคน นี่นะก็สามารถต่อได้ แต่มันก็จะหลุดหน่อยอ่ะ ก็ไม่แปลกของเรื่องขนมนะคะทุกคน ขนมมันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะปะ นี่นะแบบนี้ โอ๊ยโอ๊ยรุนรุนรุน เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะคะ อร่อย มากเลยนะคะ เดี๋ยวได้ให้แม่ลองกินดูนะคะว่าอร่อยไหม แม่บอกอร่อยนะคะแม่พยักหน้า ก็ให้แม่หมดเลย <laughs> แต่โต๊ะคือเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ถุงแล้วกันนะคะ ช่วยหน่อยเดี๋ยวไปขนมชิ้นต่อไปกันนะคะ ขนมชิ้นต่อไปไปดูกันว่ามันคือ อันนี้เป็นขนมชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะเปิดกันนะ เพราะว่า ใกล้จะเริ่มเรียนออนไลน์แล้วนะคะ ก็เป็นขนมชิ้นสุดท้ายเพราะมันเหลือแค่ชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็เปิดเลยนะคะ โอเคมัน1 2 3เชเดเดน นี่นะคะมันเป็นอะไรว่าแต่ว่ามัน เป็นหมาฝรั่งรสแอปเปิ้ลนะคะ
หมากลูกไม่ใช่หมา
อ๋อ หมาฝรั่งนะคะไม่ใช่หมาฝรั่ง นี่นะคะเป็น หมาฝรั่งเกต กลิ่น บัต เบิ้ล โลใช่ไหม bubble roll แอปเปิ้ลนะคะ อากิโอ นี่นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาลองกินกัน ก็แกะเลยนะคะ เขาห่อมาให้อย่างสวยงามเลยนะคะ แบบนี้นะคะมันจะมีเสียงใช่ไหมทุกคน ได้ยินเสียงหมาฝรั่งไหมคะทุกคนโอเคมาแกะกันนะคะ ไม่เคยได้กินแบบ ฝรั่งมันม้วนนานแล้วจะไม่ได้แกะไงแกะอย่างนี้นะคะหมาฝรั่ง อึ๊บมา เป็นแบบนี้เลยนะคะน่ารักมากๆเลยนะ ก็จะมาลองกินกันนะคะ แกะเลยก็เอาอันนี้ เข้าไปนี่นะคะ มันน้อยไปไหม แป๊บนึงเดี๋ยวจะทรงให้มันดีๆก่อนนะคะ อึ๊บ มันก็ไม่ดี ก็มา
ปิดเลยมันจะตัด
มันอ๋อแม่บอกว่าให้ปิดนะคะแล้วก็โอ้ซูเปอร์ ปิดนะคะมันจะตัด กับ เฮเด ก็ได้ทั้งหมดมา3ชิ้นนะคะรวมกันแล้วก็กิน อร่อย อันนี้นะคะให้100 เต็ม 10เลยนะคะอร่อยมาก
มีคำเตือนไหมคะหมากฝรั่งกินแล้วเป็น
มาฝรั่งนะคะห้ามเคี้ยวเอ้ยไม่ใช่ห้ามกลืนนะคะไม่งั้นจะติดคอตายเลยนะคะฝรั่ง โอเคงั้นก็ จบคลิปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องเราด้วยนะคะ มันก็บ๊ายบายค่ะ เข้าสู่ชิ้นสุดท้ายของเราแล้วนะคะ โอเคมาเปิดกันว่ามันคืออะไรเทนเทนเทน อุ้ยกล่อง <laughs> นี่นะคะเป็นเอ้ยไม่ใช่ผิดด้าน นี่นะคะเป็น ช็อกกี้นะคะเขาบอกว่าฟรีสติกเกอร์เป็นสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมากัน เลยนะคะ นี่นะคะก็เป็นตัวช็อกกี้เราจะยังไม่แกะ เจ้าตัวสติกเกอร์ของเรานะคะเราจะมาชิมนี่ก่อน ช็อกกี้นะคะ ก็เอากรรไกรมาเหมือนเดิม กรรไกรคู่ใจของเรานะคะมาทุกคลิปนะคะ คลิปแกะของคือมาทุกคลิปมาเดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะ บิดอือฮึบฮ่า ทำแบบนี้นะ อร่อยค่ะ กินนิดหนึ่งก็ได้ <laughs> นี่แป๊บนึงนะคะ ตัดให้มันดีๆก่อนทุกคน กินแล้ว <laughs> อร่อยค่ะ ถ้าเขากินบ้างช็อกกี้ช็อกกี้ คอมเมนต์มาด้วยนะคะ <laughs>
ไปค่ะไปดูของ สติกเกอร์กัน
นี่นะคะ แล้วก็แกะออกมาให้หมดเลย ออกมาหมดแล้วนะคะ มาดูกันที่น้องสติกเกอร์กันแฮนแฮน เรน อันนี้นะคะมันเป็น ลายน้องหมีนะคะ น่ารักมาก เป็นน้องหมีนอนอยู่ที่ สระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ ผ้าไม้บายอยู่นี่นะ โอ้โฟกัสดิ กล้องมันโฟกัสอะทุกคนกล้อง มันโฟกัสเสื้ออย่างนั้น นี่นะคะก็ประมาณนี้เดี๋ยวแกะมา เขาบอกว่าห้ามเอาเข้าปาก อมเข้าปากหรือ คลิกหรือเอาใกล้เข้าตาไม่ควรเล่น เพื่อการ อะไร <laughs> ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวสติกเกอร์เปลี่ยนสี คือยังไงทุกคนให้เตะ ติดผิวเราเหรอคะหรือยังไง คือยังไง ทุกคนคือเรางงนะคะ คือเขาให้ อ๋อเปลี่ยนสีในตามอุณหภูมินะคะ <laughs> คือก็งงไปหมดเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราติดอะไรดีอะทุกคน ติดโคมไฟดีไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดโคมไฟกัน นี่นะคะก็เป็นโคมไฟที่เอาเอเลียนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา เทสติกเกอร์กัน เราเลือกเป็นสติกเกอร์ลาย น้องหมาตัวนี้นะคะ มาแตะเนาะ ติดเลยนะคะ แกะซองก่อนนะ แกะซอง แกะ <laughs> แกะได้แล้วนะคะ ออกมา เป็นแบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราไปติดตรงนี้ดีกว่านะคะไป แล้วก็ ลอกสติกเกอร์ก็เลยนะคะ ลอกไม่ได้ ทุกคนเราลอกไม่ได้ สติกเกอร์หน้าเบอร์ <laughs> ทุกคนเราแกะไม่ออก เราแกะไม่ออกอะค่ะ ทำไง งั้นเดี๋ยวเราจะให้คนที่มีเล็บช่วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันจะ ออกมาเป็นยังไงนะคะ ไปก็ไปแกะมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปลองกันนะคะ อยู่ตรงนี้เลย นี่มันไม่เห็นช็อกโกแลตอะทุกคน อุ้ย คือเราว่าสติ๊กเกอร์ตัวนี้ ใหญ่ไปกว่าของไฟแล้วนะคะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วมันจะเปลี่ยนอุณหภูมิจากอุณหภูมิอะไรอะ ลองเปิดไฟไหม มันก็ยังไม่เปลี่ยนนะคะทุกคน คือมันเปลี่ยนด้วยอะไร ถ้าเราจ่อมันนะจ่อไฟมันดิ ดูนะคะว่ามันจะเปลี่ยนสีไหม เอาแบบแรงๆเลยนะทุกคน แรงสุดเลยนะคะ นี่ แล้วก็มันจะได้ไหมทุกคน หรือมันเป็นแบบร้อนต้องเป็นที่เย็นเหรอ หรือเราเอาน้ำแข็งมาจ่ออย่างเงี้ยเหรอ ได้เหรอ ทุกคนมันก็ยังไม่เปลี่ยนสีนะคะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่ามันทำยังไง นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ